อุ้ยอุ้ยพี่มาเล่นกับผมแล้ว เอามาแล้วมาเล่นกับพี่แล้วมาแล้วมาแล้วเล่นกับพี่ แย่งนมพี่ดวงเฉยเลย ดูดนมแม่แก้ว อ้าว โอ้ยไม่แสนห่วง ไม่แสนห่วงลูก เป็นยังไงลูก เสียงดูด แน่ โอ้พี่มาหาแล้ว <laughs> พี่รุ่งมาหาแล้ว โอ้ยสัมผัสพี่สัมผัสแรก โอ้ยจับพี่อยากเล่นกับพี่ล่ะครับ อยากเล่นกับพี่หรือเปล่าพ่อล้วนทางน้ำน่ะ โอ้ดูจับนมพี่ด้วย <laughs> จะดูดนมพี่หรือเปล่าครับ พี่รุ่งคะ จะพังโค้งน้องละกันนะคะพี่รุ่ง โอ้ ความบันเทิงจะมาเกิดแล้วค่ะอุ๊ยมาแล้วมาแล้ว <laughs> มาแล้วพ่อล้วน พ่อไม่ต้อง อุ้ยอุ้ยพี่มาเล่นกับผมแล้ว พี่มาเล่นกับผมแล้ว ว้าย พี่ดวงมาแล้วพี่ดวงมาแล้ว พี่ดวงมาเล่นกับน้องแล้ว จ้าเอ๋ใครวะอ่ะ ใครวะ พี่ใครวะ ว่าไงคะ พ่อล้วน พ่อ พี่รุ่งพี่ดวง ถอยเลยให้เล่นกับน้อง ไม่ต้องมาเลยเล่นกับน้องนู่นนู่นอยู่กับน้องนู่น พ่อล้วนทางนู่น โอ้ยเนาะลูกสาวนี่ ลูกชายก็เลยกลัวเลย ดูพี่น้องค่ะแม่แม่ มาแล้วใครจะมาเล่นกับน้องเอ่ย น้องอยากเล่นด้วย พอล้วนนั่นพอล้วนทางน้ำนั่น เดี๋ยวพังหมด เอาออกเลยค่ะ ดึงถึงเหมือนเดิม ให้เล่นกับน้องนะคะพี่รุ่ง ไหนพี่ดวงเอ่ยนั่นนั่นพี่ดวง พี่ดวง พี่ดวงก็จะพังคอกแล้วค่ะ พี่ดวง พอล้วนดูด้วย
เนี่ย ฮะ ฮะ ฮะเนี่ย
พี่ดวงหันหักของน้องหมดแล้วนี่ ให้มาเล่นกับน้องนะนี่
เนี่ย ฮะ
เลยพอล้วน
ฮะ
โอ้ยดูค่ะแม่แม่
ฮะ ฮะ
ดูน้องไม่กล้าออกไปไหนเลยอยู่ใต้ท้องแม่ เอามาเร็วมาเร็วเล่นกับพี่แล้วมาเร็วมาเร็วเล่นกับพี่ ดูค่ะแม่แม่ทั้งนู้นก็พัง โอ้ยเนาะลูกสาวนี่ พอล้วน พี่รุ่ง อย่านะคะน้ำน้องนะ อย่าเล่นถังน้ำน้องนะ พี่รุ่งพี่รุ่ง เดี๋ยวก่อนพี่รุ่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่รุ่งเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนลูก มาเล่นด้วยกันมาเร็ว เล่นกับน้องนั่นน่ะ พอล้วนทางน้ำ จับมือน้องนะ ตัวช่วยตัวช่วย พอล้วนค่ะ พอล้วนนี่นี่นี่ โอ้ยเนาะ น้องกลัวแล้ว พี่รุ่งพี่รุ่งถังน้ำน้องค่ะ
เนี่ย
พ่อน้องไม่มีอะไรเล่นไว้เล่นนะพ่อไม่มีนะเอาไว้ด้วย ไม่มีอะไรให้น้องเล่นนะคะพี่รุ่งหนูไม่ต้องเล่นเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่คนจะเล่นกับน้องไหนคนเลี้ยงน้องคะ นี่ให้มาเลี้ยงน้อง ไหนคนจะเลี้ยงน้องเอ่ย คนไหนอาสาเลี้ยงน้องเอ่ย ก็รู้ว่านั่นนั่น นั่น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  โอ้ยห้ามทางนู้น ดูทาง
เนี่ย
พอรู้ทางนี้ ไปดูทางนู้น พอรู้ อ้าว พี่ดวงถอย พี่ดวงถอย พอล้วนคอกพังพอล้วน หมดกันละคราวนี้ ลูกสาว น้องนี่ไม่กล้าออกมาเลยกลัวพี่ โอ้ยโอ้ยน้องดาวพระศุกร์ น้องดาวพระศุกร์ คอกน้องพังนะลูกคอกน้องพังนะคะ พี่ดวง ให้มาเลี้ยงน้องเด้อ ให้พ่อช่วยให้พ่อให้มาช่วยเลี้ยงน้องนะคะ
เนี่ย ลง
ไปนะ ไหนเอ่ย ดูว่าพี่ๆจะได้เลี้ยงน้องหรือเปล่าพี่ดวงไม่เอาลูก วันนี้พี่ แม่แก้วมาแล้ว มามาแม่มาแล้ว นี่พ่อล้วน
ถอยถอย ถอย
แม่แก้วอยากไปป่าแล้ว นาน นาน นาน
ถอยมา มาเดี๋ยว มา มา
นี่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  นี่ พ่อจะพาไปป่าแล้ว ไปกับน้องก่อนแล้ว
เดี๋ยวมามา
น้องดวง ให้ดูพี่ ไหนสัมผัสน้องหรือยัง บอกน้องหรือยังว่าจะไปป่าฮะ บอกน้องยังคะพี่ดวง โอ้ยพี่ขนาด โอ้ยจับมือกันด้วย พี่ดวง พี่ดวง เป็นยังไงคะ พี่ดวง พี่ดวงตัวแสบนี่
แน่แน่แน่
พังคอกน้องหมดแล้ว
เดี๋ยว
ไหนน้องดาวพระศุกร์ทำอะไรนะ ไหน น้องดาวพระศุกร์ ใช่แม่หนูไหมลูกนั่นน่ะฮะ ฮะน้องดาวพระศุกร์ ใช่แม่ของหนูหรือเปล่าครับ ดูดนมแม่แก้วเฉยเลยค่ะ พี่ลุงบอกว่ายังนมพี่ พี่ดวงบอกว่ายังนมพี่ดูค่ะแม่ ยังนมพี่ดวงเฉยเลย ดูดนมแม่แก้ว อ้าว ไม่แสนห่วง ไม่แสนห่วงลูก ดูดนมแม่แก้วเฉยเลย ของแม่แก้วดูดง่ายกว่าใช่ไหมลูกแม่แก้วเขาไม่สูง โอ้ยดูดฝั่งนี้บ้าง โอ้ยดูดฝั่งนี้บ้าง เป็นยังไงลูก เสียงดูด แน่ แม่แก้ว หลานเน่นั่น ให้หลานดูดนมโดยดูค่ะแม่ โอ้ยดูดนมแม่แก้วเฉยเลยนะน้องดาวพระศุกร์ เปลี่ยนข้าง เปลี่ยนข้างค่ะแม่ มีแบบเปลี่ยนข้างด้วยนะคะ โอ้ไปดูดอีกฝั่งหนึ่งค่ะ พี่รุ่ง น้องดาวพระศุกร์แม่แก้วนิ่งๆหน่อยผมขอดูดนมหน่อยครับ ดูขาดูดนมแม่แก้วนะคะ แม่แก้วให้ดูดนะคะแม่แก้วให้ดูดอยู่ มันแม่ของเขาแม่แสน พี่ดวงห่วงไหมห่วงนมไหม ให้น้องดูดไหมคะพี่ดวง
เนี่ย ดวง
ดูดนมแม่แก้ว อ้าว นมแม่ผมอยู่นี่นี่นะ ดูดนมแม่แสนแล้วค่ะ แม่แสนจะขายาวนะคะ
เนี่ยดวง
ของแม่แก้วจะดูดง่ายกว่านะคะ พอรู้ว่านั่น โอ้จับมือน้อง โอ้ พี่ดวงครับผมเล่นด้วยนะครับ พี่ดวงให้ผมเล่นด้วยนะครับ ผมขอดูดนมหน่อยครับพี่ดวง ไม่ตามดูดนมค่ะแม่แม่ จะไปป่ากับเขาไหมเนี่ย ฮะ อย่าบอกว่าอยากไปป่าด้วยนะ หนูยังไปป่าไม่ได้นะครับ
ลงลงถอย ถอย
ไปแล้วพ่อล้วนนั่นไปป่าละทีนี้ หนูไปป่าไม่ได้นะครับนั่นน่ะ
ลง เดี๋ยว มาถอยมา มา มา ถอยมา มา
พี่รุ่งครับพี่รุ่ง
ลง มาเดี๋ยวมา มา
กินกับพี่ด้วย <laughs> อย่างนี้แหละแม่เราน่ะน้องดาวพระศุกร์
มา ไป
พี่ดวงกินหญ้าสิคะ อยู่ไม่นิ่งเลยเป็นยังไงฮะ พี่ดวง แน่แน่ พี่ดวง โอ้ยพี่ดวงนี่เป็นไรเนาะ อยากเล่นกับน้องละค่ะนั่นวิ่งเล่นกับน้องแล้ว
เนี่ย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  ฮะ
โอ้
เนี่ยถอยเนี่ยครับ
น้องดวงจะโตเท่าพี่รุ่งแล้วนะคะ พอเรียกไปป่าแล้ว ไปป่ากันแล้วค่ะ พี่ๆเข้าไปป่าแล้วนะครับ นู่นเข้าไปกันแล้ว บายบายพี่ลุงพี่ดวง ตาเอ๋ ว่าไงครับ พี่เข้าไปยังไงพี่เข้าไปแล้วเงียบเหงาไหมเอ่ย เงียบเหงาไหมครับพี่เข้าไปแล้วนะ เดี๋ยววันหลังค่อยมาเล่นกันใหม่นะครับ เดี๋ยวได้เวลาหนูพักผ่อนแล้วนะครับผมเอาดูดนมก่อนจะได้เข้านอน แม่แสนดูค่ะแม่แสนอยากไปป่าค่ะแม่ โอ้ยแม่แสน จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวอยากเข้าป่า